พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ หยุดบ้าได้แล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกเจ้าเห็นแล้วใช่ไหม ปล่อยให้เสวียนยุนหวีทำเช่นนี้ต่อพวกเรา ต่างก็หนีจุดจบของการถูกฆ่าไม่พ้นหรอก อย่าไปฟังที่เขาพูด เขาเป็นแค่ตัวปลอม ทั้งหมดนี้เป็นแผนการที่เขาวางไว้ก่อนหน้านี้ ข้ารู้วิธีแก้คาถาแปลงกาย เจ้ากล้าให้ข้าทดสอบสักครั้งหรือไม่ ผู้หญิงคนนี้ พวกเจ้าดูให้ดี ความผิดพลาดในวันนี้ ต่อไปนี้ก็ให้คนในครอบครัวเป็นคนชดใช้ พวกเราทำเพื่อปกป้องประเทศชาติ ตอนนี้ไม่ทำ จะรอถึงตอนไหน เพื่อประเทศ เพื่อครอบครัว เพื่อชาติ เพื่อครอบครัว พวกเจ้า มีสายลับ ลุยเลย ตกหลุมพรางแล้ว โอ้ ชิงซี เฮ้อ ชิงซี เจ้าเป็นอะไรไปชิงซี กิริยาท่าทางแบบนี้ หรือว่าเสวียนยุนหวี ชิงซียังมีสติ ที่นี่ข้าจัดการเอง เจ้ารีบปลุกชิงซีให้ตื่นเถอะ ให้นางกลับมาเป็นเหมือนเดิม เจ้าปีศาจยักษ์นี่ไม่ไหวแล้ว พวกเรารีบไปเลย ใครที่กล้าก้าวเข้ามาข้างหน้าอีก ถือเป็นผู้ก่อกบฏ ข้าคือราชินีแห่งแคว้นหนานเย่ได้รับคำสั่งโดยตรงจากพระราชา พวกเจ้ากล้าขัดขืนงั้นเหรอ ชิงซี เจ้ารีบตื่นสิ อย่าให้พิษกู้ครอบงำจิตใจของเจ้า จะเป็นไปตามที่พวกเจ้าปรารถนาได้อย่างไร เสวียนยุนหวี ข้ารู้แล้วนะ ที่ผ่านมาเจ้ารู้สึกผิดที่ตัวเองไม่สามารถช่วยข้าได้ รู้สึกน้อยใจต่อตัวเองที่ต้องการคนปกป้องเสมอ แต่ชิงซี พวกเราไม่ใช่คนรักกันเหรอ เชื่อใจข้ามากกว่านี้อีก ข้าก็จะเชื่อใจเจ้าเสมอ บัดซบ ฝันไปเถอะ เจ้าทำอะไรข้า ของปลอมจริงด้วย ทำไมคนของแคว้นโตงถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เขาต้องเป็นคนฆ่าราชครูแน่ จับตัวเขาไว้ ขอรับ ในที่สุดก็จัดการได้สักที เจ้าไม่มีอะไรอยากจะพูดเหรอ จะฆ่าหรือฟันข้า ข้าจะฟังตามคำสั่ง เจ้าเป็นถึงองค์รัชทายาทของแคว้นตงเชียวนะ ถ้าข้าฆ่าเจ้าที่นี่ มีแต่จะทำให้เกิดสงครามระหว่างสองแคว้นเท่านั้น ข้าก็แค่ไม่เข้าใจว่านายทุ่มเททำเรื่องพวกนี้เพื่ออะไรกันแน่ สวินยุนหวีได้รับทุกอย่างที่ข้าต้องการแล้ว อยากได้ของที่เป็นของตัวเองกลับคืนมา มีปัญหาอะไรเหรอ แม่นางชิงซี งั้นเหรอ แล้วเหตุใดจึงต้องลงมือกับแม่นางชิงซี ซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วย ข้าดูไม่ออกจริงๆ ว่าเจ้ามีความรู้สึกต่อแม่นางชิงซี นั่นไม่ใช่แผนการของข้า ข้าก็แค่ขัดขวางแผนนี้เหมือนกัน ไม่งั้น ชิงซีจะต้องตายอยู่ที่นั่น เช่นนั้นทำไมเจ้าถึงทำร้ายแม่นางชิงซีล่ะ นั่นเป็นส่วนหนึ่งของแผนการ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีทางที่จะกำจัดเสวียนยุนหวีที่เป็นอุปสรรคต่อสายตาได้ เจ้าไม่เข้าใจอะไรเลย ไปมูเย เพราะเป็นส่วนหนึ่งของแผน ดังนั้นข้าจึงสามารถลงมือกับผู้หญิงที่รักได้ตามใจ มันเป็นเพราะส่วนหนึ่งของแผน ดังนั้นไม่สามารถหยุดได้ จำเป็นต้องดำเนินการ ตอบข้ามา ข้าต้องทำยังไงถึงจะรู้ จากพฤติกรรมของเจ้า เห็นความรักที่เจ้ามีต่อแม่นางชิงซี ไม่ ข้าคือ ข้าแค่ทำตามแผน แม่นางชิงซี นาง ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้า ทั้งหมดนี้ ก็แค่ความเกลียดชังที่บิดเบี้ยวไปเพราะความหวาดระแวงของเจ้านั่นเอง ไม่ใช่นะ ไม่ใช่